เฮ้ยไอ้จามึงไม่น่าจากกูไปเลยว่ะไอ้เหี้ย กูขอกินเหล้ากับมึงเป็นครั้งสุดท้ายนะเว้ย กูขอโทษจริงๆที่กูช่วยไม่ได้ หลับให้สบายนะเว้ย กูขอโทษนะเว้ยเดี๋ยวกูแก้แค้นให้
เฮ้ยไอ้ก้ามึงทำอะไรวะ
กินเหล้าไงตาเอาไว้ทำไมทำไมไม่ดูซะ
อ้าวไอ้เหี้ยพูดอย่างนี้กูไม่ซื้อเหล้าให้ละ
Sorry sorry
ไอ้สัตว์เดี๋ยวกูซื้อให้สิบล้านขวด เฮ้ยไอ้กามึงเคยเห็นขี้หมาไหมวะ
กูมีตากูเห็นไอ้สัตว์
อ้าวแล้วมึงเป็นคุยอะไรล่ะไอ้สัตว์
เอาแล้วมันเป็นควยเลยเนี่ยไอ้แม็กโม
แล้วมันคุยอะไรมากไหมวะไอ้กามไอ้สัตว์แม่งหัวพ่อมึงเหรอ
แม่มึงไอ้สัตว์
อ้าวไอ้เหี้ยกามึงมาต่อยกูไหมไอ้เหี้ยไอ้สัตว์มึงมาไอ้เหี้ย
เอาเอาไอ้เหี้ยเล่นแล้วดูนู่นบ้างไอ้สัตว์
นี่มันคุยเลยไอ้สัตว์เว้ยไอ้ห่าไอ้เหี้ยกาเว้ย
มึงจะเอาอย่างนี้ใช่ไหมไอ้แม็กโมพ่อแม่มันสั่งสอนไอ้สัตว์ถ้าพ่อแม่มึงไม่เคยสั่งสอนกูสั่งสอนมึงเองไอ้สัตว์
มาดิไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยไม่มาเลยกูว่าคนกลัวนี่ไงมาดิ
มาดิไอ้เด็ก
เด็กพ่อ เจอกู ไอ้สัตว์ทำกูเจ็บเลยนะไอ้สัตว์ไอ้ก้า
มึงอะกระจอกไงไอ้เหี้ยถึงล้มไง
ไอ้สัตว์คราวนี้มึงตายแน่ไอ้ก้าไอ้ไก่
ไอ้เบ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 ้ไอ้ควาย
ไอ้สัตว์มึงเอานี่ใช่ไหมไอ้เหี้ยมาดิวะไอ้ก้าอย่าเออ ไอ้ไก่เอ้ยเล่นทีเผยควายชี้ชนะ เอากู ไอสัตว์เอ้ยไก่ชิบหายเลยเหรอวะไอกาไอเหี้ยเป็นไงแดกส้นตีนเข้าไปไอเหี้ยเอื้อ สัตว์มึงจะมาไม่กูอีกแล้วไอ้เหี้ยไม่เลย
อ้าวอ้าวไก่ร้องไห้เหรอวะเนี่ยไอ้เหี้ยแม็กโม
ลองหาพ่อแม่มึงเหรอไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกามึงมาเจอกูดีกว่าเว้ย
มาดิไอ้เหี้ยกูออกกำลังกายกูยังชนะมึงเลยไอ้ควายชี้ชนะ ยืมปืนกูหน่อยไหมไอ้เหี้ยแม็กโม เออมึงได้แค่นี้เองเหรอวะกูไปดีกว่าเว้ยไอ้เหี้ยแม่งเหยียบดีกว่าเว้ยไอ้เหี้ยแม็กโมแม่ง
มึงด่าใครแก่ควาย เออมึงไปซื้อเหล้าให้กูเร็วๆดี เร็วๆไอ้หนวดเฟิร์ส เออเดี๋ยวกูไปซื้อให้ไอ้เหี้ยหัวเราะไอ้หัว skinhead เดี๋ยวกูไปซื้อให้แป๊บหนึ่งเดี๋ยวไอ้ skinhead กูกำลังจะไปแล้วเนี่ย มึงด่าใคร skinhead วะ ก็มึงไงไอ้เด็กสับตก
เฮ้ยมึงมาทำอะไรนี่
แล้วมึงมาทำอะไรที่นี่นี่มันโรงเรียนกูอีห่า
เข้ามาดิวะไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์ปากดีเหรอไอ้เหี้ยมึงอะ
เหมือนพ่อมึงอะ
ไอ้สัตว์มึงด่ากูเหรอวะไอ้เหี้ยมึงไอ้สัตว์อีเวรไอ้ควายขี้ชนะไอ้สัตว์มึงมาเจอกูไหมไอ้เหี้ยมึงปากดีเหรอมึงอะ
สัตว์แล้วมึงมีอะไรวะ
ไอ้สัตว์มึงกวนตีนกูมากกว่าวะไอ้เหี้ยมึงมาเจอกูไหมมึงโยนระเบิดยิงปืนกูหรือว่าฟันกูยังไงมึงก็ฆ่าไม่ตายหรอกไอ้ห่า
มึงเจอระเบิดเวลา
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
เออมึงได้แค่นี้เองเหรอวะไอ้ไก่
กูไปดีกว่าเว้ยไอ้เหี้ยแม่งโดนระเบิดอัดหน้าไปซะขนาดนั้น โอ้โหไอ้เหี้ยนี่แม่งไม่เคยพกอาวุธเลยนะมึงไอ้เหี้ยกูไปดีกว่าเว้ย มึงไม่เคยพกเหี้ยอะไรมาจริงๆเลยนะมึงอะไอ้สัตว์แม่งไอ้เหี้ยแม่งตบหน้าแม่งหนึ่งทีเลยไอ้เหี้ยกูไปดีกว่าไอ้เหี้ยไม่อยากสู้กับไก่แล้วไอ้เหี้ย
ค่ะมันมาเอะอะโวยวายเหี้ยอะไรกันวะเนี่ย เฮ้ยกู เป็นอะไรไม่ไหว ก็อย่าเพิ่งเป็นอะไรนะเว้ย กูขอโทษจริงๆนะเพื่อนที่กูช่วยมึงไม่ได้ กูจะแก้แค้นให้ได้